ลองกันมาดักเบิ่งก่อนพี่น้อง ได้ยินหมูป่ามันคบกัน เสียงกระหอกก็ยั่วๆอยู่พี่น้องกระหอก มาให้กันในกำลังอย่างชุก ส่วนในพานเฮาอีกสามคนก็ไปดักปลาเหม็นอยู่เซ่พี่น้องจะสิได้บ่เพราะว่ามันแดดมัน เฮาสิขึ้นบกลงเบิ่ง แต่คือว่าเลยบ่ลึงทางไปได้แต่ก็สิไปไปทางเก่าลบทางเก่า เฮาก็บ่ไกลดอก ก็ลำเซ่ ไก่ป่าคันในลม นกเสียงกามันไข่เนี่ย ที่มันโกนมันไข่นกเสียงกา นางมันนกเสียงกาพี่น้อง บังเอิญมีกระหอกเข้ามา นี่ตัวตัวหนึ่งกระหอก กระหอกอยู่ไหน เดี๋ยวมันไข่อยู่กกไม้สูง มันมีเถิงโกน นกเสียงกา หากบริตอกว่าดอกยามัน มันก็กกหนึ่งบักใหญ่มันก็จะเป็นไข่เถิง กกจางเขาจุดน้ำมันจาง ก็หอกลายอยู่พี่น้องบ่พอสิได้มัน ก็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  ก็หอก นี่ ก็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  เสียงคนหากินอยู่หลุมนี่กัน สิรอกลับพี่น้องเอ้ยมันอยู่เขาเลย ได้กระหอกตัวนึง กระหอกลายอยู่ กระหอก นี่ เขาก็เลยบางอย่าง นี่แหละภายไม้ป่ามันเขาจุดนี่แหละ เขาก็เลาะลงมาฮอตเซ่พี่น้อง ยินเสียงทีมงานเขาปากโอ้ โอ้คนหาอยู่หากินกัน นี่กินปลาครับ โอ้ ทีมงานเราจะบอกนี่ เอาเอาก็มาหอดบอลโอ้ชุดยอดเนาะ มาโตพี่น้อง
สีมือแท้
ชุดยอดนี่แหละ <laughs> โอ้สิสั่งกันแล้วบาท มันคักแนวนะ โอ้สุดยอดแล้วเนาะ เขาก็โต้แล้วนี่มันคักอะไร โอ้มันก็ได้นะบ้า โอ้บนแกงปลาเนาะ อ้าวจ้ะ
คนนี้สิขายบ่ขาด
โอ้แต่คนชอบปลาพีไอ้ไปน้องเบิ้งชื่อๆเนาะเขาบ่ได้กินดิบ เดียบตลอดเนาะกินหมดได้ มาเด้อมาเด้ออย่าไปอาบน้ำบ่โอ้ยซอยป้าแล้วไปอาบน้ำไปแล้ว
เด็ดขาดเลย
อืม เบิ้งชายห่าวยังชายยังไง กินได้เด้อซอยปลาเพียคือคัก อ่าตัวมีของดีพร้อมเพิ่น อืม อืม
เพื่อนจะพูดมามาเลยไปพูดมา
มามามาเก็บคำได้
อืม
โมมีหมองนี่ครับแล้วโลดเนาะ
อืม อ่าพอได้แก้ห้องประธานกับเอาช่วงนี้พอได้แก้
พอได้แก้เนาะ
แก้ไปแหละ
เมื่อบ่ได้แป้งใหม่ว่าบ่แป้งเนาะเนาะ
แป้งช้างแป้งแล้วเวลาเขาผักเขาผักช้าง
ไอ้ยางเอายางมากสิมัดให้เนี่ย
อย่างผมมีมามัดแค่นั้นโลด
อืมก็เฮ็ดมาได้หน่อยว่าติ
เออก็จะเฮ็ดจะได้มันหน่อย
ทั้งชงจะมาเปียกเลยทั้งกด
โอ้ยชมเปียก ไม่เอา
หมอหมอเจ้าบ่ได้มา หมอตัวนี้
ไหน
บ่หมอเราตัวนึง
หมอไฟหมอหน่อย
คือบ่เลยของเพิ่น
เออเอาหมอตัวนี้บ่หมอ
ตัวนี้
หมอหน่อย
กับถ้วยบ่
กับกระบวง
ตัวนี้บ่
ตัวนี้ของเขาหมดเลย
เออ
หมอหมอนี่นึงนะหมอข่อย
นี่บ่
นี่ของเพิ่นนี่นี่
เออ
นี่กระบวงบ่
เออ
ตัวนี้ดิบ่แม่นบ่
บ่
ตัวนี้
หมออยู่นี่
ตัวนี้ดิ
หมออยู่นี่หมด
เอออยู่นี่หมด
โอ้ยเมื่อยเนาะ
นี่หมอมาอยู่พุ่นบ่ หมอช่วง
ไม่ได้
อาโป
ข้างไหนก็
ใคร
จะไปปันปลาตัวมาเสาได้ จะไปปันปูปันปลาแล้วก็สิได้กลับน้องเพราะว่าเขากินกับมดเลยยังเหลือเท่านี้เขาก็ได้โอ้ยนี่โดดเลย
เท่า
นี่กระเทิด
ยังบ่ได้
มันเฮาไม่แนวขามนะฮะ
ไปเบิ่งแม่
จังได๋ล่ะ
ลม
มันลอยน้ำได้ไปตีน้ำมาได้
ไปเบิ่งยาวๆมันลอย
ยันหมูป่าจะขามเนาะ พอกระทัดดอกมันทำนี่เลย มาได้มันเตียงจะเห็นมาได้มันเตียง
นี่มันตีมานี่มันขาม
โอ้ โอ้มาไป ไหลหมูมันขอบหน้ามึง มาเป็นเก่งดีนะ โอ้ในผ่านเบิร์นมันก็ไปต่อพี่น้องเพราะว่า <laughs> เขาบอกเพิ่นว่ากระหอก เพิ่นก็ไปเลย เขาก็มาเขาก็ได้กระหอกตัวหนึ่ง
จะจะไม่เน่า
โอ้ เห็ดปลาแดกพอดีได้สำเนาะอุ้ง อืม ผ่านบัญชีใหญ่นะ อืมเกี่ยมของเกี่ยมเครื่องฮะ
หาเรื่องเฮาเอ้ย
เอาเลยฮะ
เรื่อง
ฮะ
ไปเบิ่งแน่
โอ้ปืนหนาเรื่องอยู่บ่
บ่เรื่องก็เถอะหน้าเทียมก็อยู่ก็มีสิบห้าเมตร มันเรื่องไหว
ก็ได้เรื่องเมื่อกันเด้ออย่าเรื่องบ่ได้ได้
โอ้ยก็คือพยายามอยู่
ยานอยู่บ่
เอาหาปั่นกันก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่นี่ได้เป็น
ไปกับถามหากับบ่เฮ็ด
จะไป
ศิลปินเน่า
ถามไผจะถามอยู่จักคือเขาบ่จะถามมันคือ
เน่าแล้ว
เพราะว่า
ก็มีรถได้ผ่านเพิ่นลงมาให้พอกินเหมือนกันพี่น้องเอ้ยนี่
จะไปถาม อยู่หน้าอยู่
ไปให้หมด
อยู่หาย
บ่บ่โทรให้โทรมาหาข่อยเมื่อวานคนแลนมาลง
บอกเพิ่น กระจุดนี่ก็มี
เพื่อนมาเราอยู่
คนลงมาหาอยู่หากินหลายคนพอได้มากก็อยู่บนนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เขาว่าร้านนี้เขาว่าคือเอา
ทีมงานเฮาก็
อยู่ช่วงบ่ได้เลยมื้อหน้าเนาะคนก็จะห่างได้
เอาเอาไม้บ่บัดนี้
โอ้ ว่าสิได้เมื่อดีใจขนาดเนาะโอ
เออเออดีใจ
เมื่อ้ไร
สร้างเพิ่นบ่
เลย
สิได้เมื่อนอนนับคืนสองคืนสิได้เมื่อดีใจเนาะยิ้มเลย
เมื่อไร ว่าดีใจกับแม่นเมื่อแล้วเว้ยเพราะว่าเขาบอกว่าชอบขึ้นมือขึ้นหนึ่งก็ได้บอกลูกเด้
โอ้ อืมบ่ได้บอกบ่อายะ
บ่ได้บอกแล้วเราบ่ชักดอก ก็ต้องเป็นบ่
ก็คือบ่บอกเล่าแน่
อ่าตัวอยู่หันตัวเป็นนะว่าโอ้ อันมาว่าชาเติงมาแล้วแล้วนะ
ไปโลดแล้วเนาะ
ไปโลด
โอ้ แล้วดิ
เขาเราหูจักนะ
บ่
หาหมอนี่มาไปโลดแล้วว่าเจ้าบ่อยู่
ดีใจบ่ ว่าดีใจที่
เออเราเสียยัง
บ่กัน เราบอกเมื่อวานจะบอกเราว่าจะดีใจที่จะบอกเราบ่
โอ้ยเขาบอกจะเฮิงเขาว่าควายเชลีเรียนไปเด้อไปใช้ไปเช่เขาบอกแต่เช้าเลย
โอ้
ของมาเวิร์นโทรมาไม่มา
ยังใครได้ได้ปลาเมื่อเพิ่นกินนะ
ได้บ่ได้แล้วก็บ่ติดอกเขาว่าเขาว่าไปนี่
บ่ยังใครได้ฮะ อืม
เราบ่ได้ติได้ แบบแบบความเพศเรียงหนักๆแล้วเราหาย
เออ
เท่าชาวเจ้าอยู่แล้วเนาะอยู
แล้วว่าเช้าช้าแล้วว่าเจ้าแพงแน่แห้งฮะ
่
เออแม่นกับเรา
นั่น แม่นได้ฮะ
อะไร
คือคือว่าเจ้าแพงแห้ง อายุเจ้าจะหอดมือไรเนี่ย
บัดเจ้าบ่แพงแห้งต้นนั้นเจ้าก็ มันสิเสื่อมไปนำกันได้
บ้านนี้มอนเราบอกก็คือกันกับเราเลย
คอย
นั่นเคย บ่เท่าลูกลุงแล้วเจอลูกเนาะ
ก็คอยเคยบอกเจ้าติ
บ่เท่าไรลุงบอกอะไรก็
บ่คอยเคยบอกเจ้าติว่าพักผ่อนแน่
บอก หมอนี่ก็บอก
นั่น
หมอลือบอกอันเดียวกัน
คอยบอกเจ้าปีนี้เจ้าได้มั่นสี่ห้าล้านแล้วเจ้าพาแม่ฮ้อยไปเที่ยวแต่งสุดดีเลาะแต่ในหมอกในเมืองไปนั่งกินฝอกินเพอ
คอยที่นี่ละแล้วก็เขาชื่อบืนใส่เลยลังเคย
ยังกะยาไปเที่ยวแน่
ฮัก ฮักได้ห้าล้านใช่เขาหันนี่
นั่น
มัวาไม่กำหนดมัวาปลาใหม่ พอปลาใหม่ได้
เอาแล้วแล้วว่านั่นนะ
เนี่ยแล้วนั่นเนี่ยบอกข้าชาวิกำหนดบ่ได้บ่ขอวิทย์บ่ได้แล้ว
นี่ พังก็จะเว่าคันคันก็ทึกเลขกันก็ทึกเลขกันไปละล้านเนี่ย
บ่ได้เพิ่น
ขอให้เจ้าไปเที่ยวเลยสิบล้านกับแม่หอย
เอาก็คอยคอยได้เงินถึงเหลคอยบ่เฮ็ดหยังนะคอย ของละว่าเจ้าเจ้าเมื่อยเจ้าอยู่อยู่เจ้าหากินให้ลูกกิน
ลุงก็หา
อืม
แล้วว่าในนั้นนะ แล้วว่าเจ้าขอให้เจ้าขึ้นนี่ไหนเจ้าอายุชำนี่
โอ้
เจ้าจะอยู่หัวมือไหน
นั่น
มาเลยหมอแล้วว่าก็คือการกระโต อันหมอลือลานชาย
นั่น
ปู่เอ้ยชาวละปู่ อายุเจ้าชำนี่เฮาบ่ฮู้แล้วว่ามือไรสิตายแพงแห้ง
เจ้าอยู่คู่มือนี่มันเสื่อมหมดไอ้เจ้าแควเจ้ามันก็เสื่อมมันหมดเห็นบ่
เรา
แอวเจ้ามันก็เสื่อม อันนั้นก็เสื่อมเจ้าอยู่คู่มือจะไปเที่ยวโลด
เบิ่งว่า
อ้าวอีหลีได้
ลานเคยของเฮาอยู่นี่ว่าบ่สุดก็ได้
สิเป็นหยัง อืมก็เป็นหยังเอาความจริงมาเว้า
มันมันบ่ได้เกี่ยวว่าแอลเออ
เออมันบ่เกี่ยวกันไหน
อากาศเชื่อมหมด
เสื่อมก่อนเสื่อมเนาะ
สมมุติว่า เชื่อม
ก่อนเสื่อมไหนหาเรายังโหนะ
ว่าแล้วว่าแล้วมันยอมแล้วว่า
บ่ได้ตะกี้ชี้
เออ
มาบัดนี้ได้อยู่ทำเก่าอ่ะสมมุติ
เออ
น้อมเลยล่ะ
น่าข่อยว่า
แต่ละคืนห้าหกเป็นบ่ผู้สาว
เจ้าก็อันเดียวก็จะจะครึ่งครึ่งได้
เอาจากความบ่ขึ้นยังนะ
นั่นเห็นบ่หลายมัน
มีแต่ชีวิตของมีแนวกินตัวด้านแสบก็จะกิน
เออ ยังฉันหานี่นะกินยังฉันนี่
แล้ว
เอาแล้วยังแล้วแม่ฉัน
เจ้าสิกินน้ำบ่
คอยบอกว่าเราก็สิขับรถ
บ่ในหนึ่งในหนึ่งนอนในเดียว
เออได้ดอกเขาจะเย็น
พอไปมีที่ไม่ไปใหญ่ก็
เอาเอากันมาสามคนได้ผู้เดียวสองคนก็บ่คือเย็นแต่คอย
แล้วเคยแล้วเคย
มันเล่าบ่เย็นให้มันเล่าพัดว่าเล่าเป็นยังคือบ่เย็นให้เล่าพัด
ว่านำกันหนึ่งเด้อเจ้าจะ
เออ
ว่า
บ้า
คอยห้อยป้าไว้ให้อ้าวกินเด้แล้วนี่
เออ
ห้อยบ่เจ้าเช็ดได้ปีงเลยห้อย
ห้อยไว้ห้อยไว้เราบอก
เจ้าใช้ห้อยใช้ชมยางชมยางนู่นนะ
บอกเราว่าให้
เมื่อมื้อแรกเนี่ยก็ได้ป้าเน่าๆก็ให้แม่ฮ้อยเฮ็ดปลาแดกแล้วเจ้าก็บอกแล้วเจ้าก็ย่องกันตีเขาไปหาอยู่หากิน เห็นบ่ โอ
มันก็มาเมื่อเบื่อมาเสียป้านี่เขาชามาเถอะว่า
้
ลูกขมาย่างแล้วหนามากับไปเธอ
ไปเพิ่น
ว่าตัวตัวนึงแล้วเออไปให้ได้ขมามาว่าเขาก็ชิมาเบื่อ
อ้าวแม่นแม่นบ่ได้เราโอ้เราเขาเลยเนาะโอ้แท้
เรา
นี่นี่แสนพอทับ
เลย
เน้นนะเรา
กระปุกตัวนั้นบุญยินเลยคอย
ขอบ่เน้นนะ
ตามทางเลย
ฮะ
ตามทางเลย
อืม
ขอเน้นแต่ของข่อยนะเองข่อยเองนี่เสียเมื่อเนาะ
เอาเอาเบิ่นไม้แล้วสิจับ
อยู่เฮือนก็ย่างเราเฮือน
น่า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 สิเว้าไปแล้วนะ
ก็เอาไว้เฉพาะข่อยเมื่อที่นี่
อ่าอ่าอ่า
เออ
อันนี้ใครเจ้าแล้วมอพอร้อยเนี่ยเดี๋ยวพ่อ หมอโจมันบ่กินเนาะบางนะก็สิกินนำกันบ่เจ้าหมอมันบ่กินคนโช
เอานะ <laughs> โซ่ยังคันว่าคนโซ่นี่ดาราไทยได้เงินได้ <laughs> เอาโซ่นี่บ่ได้เอาเนาะ
มันวีเนาะ
ได้ได้ไก่ป่านะ
เขาเฮ็ดให้เจ้าป้าเจ้ากระเพ
บ่พลาดเลย
เห็ดเห็ดแห้งไก่ปลานี่เอา
เออ
ได้ทั้งเป็นนะ
ยังเห็ด
แห้วเชือกและมัดหยอกตีนมาโลด
บ่ได้เอาเหงื่อใช้บ่
บ่บ่ใส่ก็ได้
แฮวตีได้
บ่ได้มันย่างบ่พลาดดอก
ได้ทั้งเป็นได้ สิไปตัวได้แล้วสิไปเฮ็ดทางไหน
ไปพุ่นนะตะกงพุ่นจัง
แล้วแต่พวกเจ้า
ตากล้องได้
เออได้อยู่ดอกเจ้าเฮียนขับรถจักรได้มันนี่
บ่ให้ชอนกัน
บ่แห้ง
โอ้ย
เออ
เราเป็นแล้ว
ไปทาง
บ่เราเป็นดอกไว้เราเป็นยาลังวัยรุ่นเป็นไว้เดี๋ยวเจ้า
โอ้ยแล้วก็ขับทางถูกนะ พี่น้ำเจ้าแล้ว
มันหนักอันอยู่ลุ่มเจ้าก็พอแห้งเลย
โอ้ยบ่หอโลนึงเนาะ
<laughs>
โมเบิร์นจะเป็นประชอนเขาจะได้เขาไปเด้เราเคย
โอ้ตอนนั้นไปล่มไม่ห้อยได้ไอ้พี่เขาว่าว่าลอยน้ำลอยยางขามเสไป
อ่าบ่ได้ได้เลย
บ่ เออกู
เด้อขอใช้ไม้ตะกี้ไปร่วมอาตัวตะกี้
เออกู
ผู้บ่าวแต่ผู้ชำเนื้อ พวกช่วยมา คอย คอยมาแล้วก็เอาไปชิญคลองข้อสมัยก่อนเนาะ
โอ้
คลองข้อแล้วก็ มาเพื่อเขาชวนไปเยี่ยงเขียด
เอา
ยัง
อืม
แก้มแก้ม
อะไรไปเชื่อเมื่อให้ร้านคอยเอาแก้มยังแล้ว
บ่นะกินเขาบ่แก้มน้ำดอก
เอาเมื่อให้ร้านนะร้านคอย
บ่นะปีก็ไม่นะยีอึดจากบ่ป่าดิ
เอาแล้วเบิ่งบอกว่าเชื่อเมื่อให้ร้าน
แนวได้จังว่าบ่ให้เมียยาน้ำน้ำน้ำลังอะเข้าบ้านเป็นสาเหตุหยังอะนะ
สมัยที่กี้เมียกก
มันเป็นหยังคือบ่ให้ย่างอะ
สมัยที่กี้คอยเอาเจ้ายังน้อยแล้วมาเจ้า
เออเขาก็ยังน้อยอยู่แต่ว่า
เอาเมียมันใหม่เอาจริง
เป็นหยังคือบ่ให้ย่างนำกฎ เมียตัวเองมันเป็นอะไร
จ้า จักเป็นไงเมียมันไหนหากแต่ใจเรานี่ความดีเด้ อ่ะ
โอ้
เมียนี่นี่ยังบ่ถูเมียน้องจานยังบ่ถูเล่าได้ ช่วงเชื่อนี่ชุมว่าคือเจ้าเนาะเป็นผัว เราไม่ได้ปนกันไหน เราผับเป็นระเบียบแล้วเราผับไว้แล้วเครื่องเราไว้ต่างหาก
หากมักกันมักไม่หอยเนาะแต่บ่ให้ย่างนำเออเมียเมียกุตก่อน
เมียมันน่ะ บ่ มันใหม่พุ่น
โอ้คันว่ามันใหม่ผมจะว่าว่าเกิดเดือดเกิดยางนี่สุดยอดแล้วเนาะ
บ่แม่นห้อยเด้
อืม
บัตรใหม่นี่
มันใหม่บ่
มันใหม่มือกกไหน เมียผู้กกผู้เข้า
บ่เจ้าหน้าตาจะคือขี้หลายมันได้เมียหลายเนาะเจ้าบ่แม่นจะไปจี่เอาบ่หรือว่า
หมอนะ
ปุ่นบ่คันบ่เอา
จำเราคอยว่าชิบเราหมู่บลักบอะไรว่าว่า คอยบ่เมาเล้าเนาะหมู่บ่กลับมาตัวนั้นแล้ว ป๊อกบ่บ่ผิดก็จัง
เออ
บ่แล้วว่าลงเครื่องพุ่น
นี้
ยันมีเครื่องเนาะมีเครื่องมีเครื่องมีเครื่อง
เออ
ว่า
เมียมาปันนั่นเลยโอ้ยบ่บ่บ่เอาดอก
บ่
โอ
ข่อยแบบเขามักข่อ้ยด้วยใจเขาเองหรอก
ย
บ่เป็นเฮือน
เอาจะลื้อนี่
นั่น
ยิ่งอีแหละ
โอ้
บ่เป็นเฮือนได้พวกคน
สาม
โอ้ไปน้องกันพานประหลาดหน้าตาขี้ลายแต่ว่าเพิ่นมีเสน่ห์แบบผู้สาวมัก สามสี่คนเมียเพิ่น
เออ เออ
เวียนคอเพิ่นมัดมือก็บ่ให้จักคิดวิธีใดนี่
บ่ให้เลย มีแต่ช่องช่องอันให้ได้บ่
ตายละบาดนี่
แบ่งบ่ได้ตัวมัน
โอ้ย จะได้อันหนึ่งก็ยังข้างหนึ่ง้ก็บ่จักได้เลย
โอ เนาะ
เจ้าตัว
มันก็หมดเลยเนาะ
บ่ได้
โอ้เวลายามบุญนี่กินฉีดน้ำโมนี่บ่อยากไวดอกเนาะ บ่อยากไวดอก
มึงนู่นว่ะ พี่ไอ้โตแล้วพี่ไอ้เนาะ
อืม
เขาว่ามันว่าเชียวเชียว ของหอคอยเชียวเลยเนาะคนบ้านคอยเชียวกับบางงาน เขาเลยเชียร์ติดเชียร์ต่อกับบักขุด
โอ้ยมันสิเป็นหยัง
โอ้ยเขาว่าลานก็เชียวเลยมันยามัน ตะเกือตะแดงก็เชียว
อ่า
หมอนั่นเบากับในพอพวกนี้ว่าหมอตะเกือมาเขาก็เพเรือนแบ่ชอยนี่เลยเขาคอยปอนให้จังที
อืม
หมอเงื่อนไปเฮ็ดชอยบัดนี้หมอตะเกือไปมากกับละบักมานได้ไปส่งมานมานนี่ได้มานก่อนนี่ มาเลยก็โอ้ก็เราก็ปุกเจ้ายังนาง
นี่แหละ
โอ้
ก็มีเช้าขึ้นแม่ได้อยู่ได้
อันมานำกันผู้หนึงกินเป็นหัวผู้หนึงบ่กินเกลือเนาะ
บ่เข้ากันนะ พังเราเคยว่าเออใครจะก็จะกิน
กันเจ้าบ่เชื่อให้เราเอิ้นมาถาม
อ๋อ
โอ้มีเวลากูว่าจะถามเด้อ
ก็จะมีเวลาจะถือโมง
เฮ้ย โตไปกินบ่เป็นหงอ
เออ
หมอใช่บ่ไปกินเป็นหงอ
อืม
แล้วหมอเนี่ยไปกินบ่เกลือ
ผู้หนึงก็บ่กินเกลือ
บัตรบ่ได้กินเป็นหัวบัตรผู้ขายเขาบ่หายว่าซะได้สิได้ขายซะ
เฮากินบ่ล่ะ เฮากินบ่ก็แม่งเฮายัง
เนาะ
ว่า
แนวบ่อยากนะ
กินแล้วโตก็กินดี
แม่นเลยเนาะ
บ่ไปสิผิดกันบ่เข้ากันดอก เนาะ
เจ้าปลาแดกจะกินบ่แนวเหม็นๆน่ะ
มันก็กินได้แล้วมัน
แนวเหม็นละมักแม่นแต่ว่า
น่ะ
แม่นบ่แม่นกันเจ้าเบาบ่ซั่น เอาโตอยู่น้ำไผ่บ่อยู่ในเมนน่ะ แมงขี้หมอยน่ะ
มินมินเม็ดมินเม็ดคือเก่า
เจ้าว่าบ่มินบ่แมงขี้หมอยน่ะ บ่แม่บ่แมงขี้หมอยเจ้า มันบอกว่ามีหมอยใช่แมงขี้หมอยเจ้าว่าจะเอา
บ่ อันตัวหอมๆบ่พับกันหาน่ะแบบเหม็นๆน่ะ
ไอ้ขี้หมอยน่ะนี่บอกนี่เลยเคย
งัวควายเท่าไดก็เอาให้
แหงดุดเขา
งัวควายเท่าไดก็เอาให้นะ
มินไปแห้งหง หูว่ามันมินเอายัง
แหงเหม็นแหงม่วน
เจ้าว่ามันหอมบ่น่ะ หมอน่ะบอกโอ้ยโอ้ยหนูคืนนี่ โอ้นางคืนบ้านบ่
เจ็บแอว
คืนนี่เนาะ จะว่าเจ็บก่อนนางได้ แม่แล้วว่าใครใครเห็นมันยิ่งได้ว่า บอกคือพอแค่นี้มันไม่เจ็บก็แม่แล้วของใส่มันเจ็บยัง ใส่ชุดมันเจ็บบ่ พอทำ พอตำก็โรคแหวจะมาบ้าใหญ่จะมาตำใหม่
กินก็แย่ กินก็เอาถ้วยว่าแย่
โอ้ย ตายแล้ว
จะลืมแย่ ถ้วยแล้ว
ถ้วยกับ
ปล่อยไปหมดแล้ว
เป็นได้บ่กินเป็นหนัวสิอยู่ได้ได้จักปีก็ว่าบ่กินเป็นหนัว
เพิ่นเว้านั่นนั่นอาจารย์เพิ่นเว้า
อ่า
อาจารย์บ่ให้กิน
ของเขาปูอาจารย์
ผักหอม
เออ
ผัก
บัดบัด
เขา
หอมกะ
อาจารย์บัดอาจารย์ผู้ปัวเพิ่นกินผักหอมบ่เหลือกเป็นนัว
ปูมันโชว์
บ่เลือกแล้วเออต้องเพิ่
ก็บ่เหลือกน่ะ
เจ้าแล้วอ่ะ
นเว้านะ
คำว่าเจ้าไม่ได้ข้างก็ช่วยเจ้าไม่ได้ดี
อืมบ่
ถ้าไม่จับได้บ่รับ อย่างนั้นอย่างนี้
เปะลูก
เนาะ
ขัดกินกะเปะลูก
เป็นอะไรเนาะ
มันเป็นอะไร
เขาบอกกิน
ย่านนะเนาะเออ
กับมัวขัดเป่าแล้วอย่า คนคนตายนี่ขัดไปพอนี่ บ่ให้ไปอีก
เขาไม่ผ่านได้
บ่ให้ผ่าน
แห่งหนักเนาะ
ยังหนักกะลางเฮือน
นี่
อ้าวพี่น้องบัดนี้มาครบหน้าครบตาสิได้กลับก่อนบัดนี้มื้อหน้าสิมาใหม่ก็คือเก่าแหละขอให้พ่อแม่พี่
ยังบ่
อร่อยบ่
น้องอยู่ดีมีแฮงคือเก่ากลับก่อนบัดนี้
ให้คนอยากจะมาเอา